โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ภาษาก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย
Connection established.
ภาษาไทยในสื่อดิจิทัล การใช้ภาษาไทยในยุคดิจิทัลจึงมีความสำคัญ จุดเน้นของรายวิชา เพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณ พัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร การวิเคราะห์วิจารณ์สื่อประเภทต่างๆ กิจกรรมที่ผู้เรียนจะได้รับ การเขียนบทวิจารณ์ การวิเคราะห์ภาษาในสื่อดิจิทัล การตีความสัญญะทางภาษา